เจริญพร วันนี้ หัวเรื่องที่เรามาศึกษากันน่าสนใจทีเดียว เรื่องฮวงจุ้ย พูดถึงฮวงจุ้ยเราคงคุ้นๆหูกันอยู่นะว่าเป็นศาสตร์ของชาวจีนในการจัดอาคารสถานที่ให้ ลงตัวเพื่อความ อยู่เป็นสุขและความเป็นสิริมงคล จริงๆฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นภาษาแต้จิ๋วถ้าหากออกเสียงเป็นภาษาจีนกลางคือฟงสุยฟงแปลว่าลมสุยแปลว่าน้ำ คือศาสตร์ว่าด้วยเรื่องของลมและน้ำจริงๆก็คือว่าคลุมถึงการจัดอาคารสถานที่ทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งน่าแปลกว่าหลังจากที่ทางพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมาปกครองประเทศจีนและพยายามจะ ลบล้างความเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยของคนจีนซึ่งก็ได้ผลพอสมควรคนจีน ไม่ค่อยเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยขึ้นมาเยอะยังเหลือที่เชื่ออยู่แค่สัก1 ใน 3แต่ปรากฏว่าฝรั่งซึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวทางวิทยาศาสตร์แท้ๆนะกลับหันมาสนใจเรื่องฮวงจุ้ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นไม่น่าเชื่อ เขาบอกว่าตอนที่บิลคลินตันเข้ามารับตำแหน่งประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ย ยังต้องให้สินแสที่เชี่ยวชาญเรื่องฮวงจุ้ยมาจัด ฮวงจุ้ยของ Oval Office ที่ทำงานของประธานาธิบดีในทำเนียบขาวที่กรุงวอชิงตันเลยนะถึงอย่างนั้นเนี่ยก็แปลกดี ถามว่าจริงๆแล้วเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยมันจริงหรือไม่จริง แล้วก็มันเกิดมายังไงมีผลยังไงบ้างนี่นะ ต้องบอกอย่างนี้นะ จริงๆฮวงจุ้ยถ้าว่าจริงๆแล้วก็เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวพันกับ2เรื่องหลัก คือ1เรื่องของกายภาพหรือว่า physical อันที่2เรื่องของอารมณ์ความรู้สึก หรือภาษาอังกฤษเราบอกว่าเป็น emotional เนี่ยเอา2อย่างเนี่ยเป็นหัวใจในการตัดสินและการจัดฮวงจุ้ย จัดยังไงให้อยู่แล้วรู้สึกว่าสบายใจ มีความสุข ขณะเดียวกันทางด้านกายภาพทาง physical นี่ก็ลงตัวด้วย ถ้ามองในแง่อย่างนี้แล้วเราก็จะอาจจะบอกว่าฮวงจุ้ยก็อาจจะเป็น architecture หรือเป็นสถาปนิก แขนงหนึ่งก็ว่าได้ อยู่ที่ว่าจะมองในความหมายกว้างหรือว่าความหมายแคบหรือจะมองในทางกลับกันบอกว่าสถาปนิกหรือมัณฑศิลป์ที่เน้นการจัดตกแต่งภายในการออกแบบอาคารหรือว่าการจัดสวนก็เป็นศาสตร์หนึ่งของฮวงจุ้ยก็ว่าได้ ถ้ามองอย่างนี้แล้วเราก็จะพบว่า ฮวงจุ้ยกับศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยที่ศึกษาและใช้งานกันอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่อยู่ที่แง่มุมมองบางอย่างที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองบ้างเท่านั้นเอง เรามาดูทีละข้อนะ เอาเรื่องของความรู้สึกก่อนอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย อย่างเช่นเราจะเคยได้ยินว่า บ้านหลังไหนอยู่ทางสามแพร่งแล้วเราก็ จะ แรงมากเลยคืออันตราย อยู่แล้วเนี่ยไม่ค่อยเจริญ แล้วคนอยู่เองบางทีก็จะป่วยบ้างจะอะไรไม่ค่อยดีบ้างเนี่ยเขาบอกว่าทางสามแพร่งไม่ดี คนไทยเราเองเราจะคุ้นอันนี้มานะคำว่าทางสามแพร่งเนี่ยศาสตร์ไทยด้วยซ้ำไปนะไม่เฉพาะจีนหรอกคนไทยก็คุ้นกับคำนี้มานาน ถามว่ามันจริงหรือเปล่า เขาบอกเฮี้ยนทางสามแพร่ง ต้องบอกว่ามีผลเหมือนกัน แต่จริงๆเป็นผลจากเรื่องที่อธิบายได้เลยไม่ใช่ว่าทางสามแพร่งแล้วจะมีผีเจ้าที่มันแรงอะไรต่างๆไม่ใช่อย่างนั้นนะจริงๆเป็นอย่างนี้ว่าเราลองคิดดูสิ ถ้าเป็นทางสามแพร่งแล้วบ้านเราไปตั้งอยู่ตรงนั้นเป็นไงเอ่ย ถนนที่วิ่งมามันมาถึงบ้านพอดีนี่ใช่ไหม มาจ่อหน้าบ้านพอดีเลยเนี่ยงั้นรถวิ่งไปวิ่งมาไงเดจ๊ะเรามองรถไปปั๊บเนี่ยรถวิ่งมาเนี่ยเขาวิ่งจะมาชนบ้านเนี่ยแล้วมันค่อยเลี้ยวไปทางอื่น รถกี่คันกี่คันก็วิ่งทั้งคืนก็ส่องไฟมาที่บ้านเนี่ยคนอยู่เป็นไงเอ่ยเห็นรถวิ่งเข้าใส่ตัวตลอดเนี่ย มันเหมือนกับมีแรงกดดันมันอึดอัด ความเป็นส่วนตัวมันก็หายไปรู้สึกว่ามีอะไรมากดดันตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทำให้ผลคือว่าอยู่แล้วมันไม่ค่อยจะสบายใจ นี่เป็นอาการอย่างนี้ นี่คือที่มาของคำว่าทางสามแพร่งแล้วมันแรงอยู่แล้วไม่ค่อยดีเพราะอย่างนี้นี่เองถ้าคนเข้าใจก็หาทางบังมุมซะ ยักเยื้องอย่าให้อาคารหันหน้าเข้าหาประจันกับ ถนนที่พุ่งเข้าใส่โดยตรงหาทางยักเยื้องให้เฉียงเฉียงบ้างหรือว่าหาต้นไม้มาบังบ้างบางที่อย่างในฮ่องกงเนี่ยโอ้สร้างอาคารสูงเป็นร้อยชั้นนะอยู่ทางสามแพร่งพอดีเป็นไงเอ่ยต้องทำแบบมีกระจกบังไว้เลยบอกอะไรพุ่งมาแล้วก็ให้สะท้อนกลับหมดนี่เป็นต้นเนี่ยหรือบางทีของเราเองก็ยังมีนะอยู่แถวอะไรล่ะสะพานแขวนนี่ใช่ไหมว่าเขาบอกสะพานแขวนเหมือนกับมังกรเนี่ยที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาพุ่งเข้ามาใส่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว มันจะเกิดผลเพราะฉะนั้นเนี่ยอาคารที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างเช่นสำนักงานใหญ่ของแบงก์กสิกรไทยก็ต้องสร้างสิงโตคู่เอาไว้แล้วก็ส่งเสียงคำรามทุกๆกี่นาทีเนี่ยนะไว้ขู่มังกรว่าอย่ากวนนะอย่ายุ่งนะอย่ายุ่งนะเนี่ยแล้วก็ทำให้ยอดของอาคารเนี่ยเป็นเฉียงเฉียงเป็นตัวสะท้อนกับแรงกดดันจากมังกรคือสะพานแขวนมาเขาว่างั้นนะอันนี้อาตมาก็ฟังเขาว่ามานะจ๊ะต้องขออภัยด้วยที่มีการพาดพิงถึงชื่อของอาคารอื่นๆเนี่ยแล้วสิงโตคู่ก็คอยขู่คำรามให้คนอยู่อยู่แล้วรู้สึกสบายใจขึ้นว่า มีการ อะไรล่ะสู้พลังอื่นๆที่จะมาคุกคามอะไรแล้วเนี่ยนะจ๊ะนั่นเขาว่าของเขาอย่างนั้นเราก็ฟังไว้ก็แล้วกันแต่โดยหลักเหตุผลที่อธิบายได้คือว่าเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก แล้วซึ่งเรานึกง่ายๆเราก็นึกออกเลยใช่ไหมเราทำอะไรอยู่เป็นไงถ้ามีคนดูเราอยู่ตลอดเวลามีอะไรพุ่งเข้าหาเราตลอดเวลาเนี่ยมันอึดอัดมันไม่สบายใจมีแรงกดดัน นี่ก็เลยต้องมีการบังมุมกันนิดหน่อย นี่คือที่มาของว่าทางสามแพร่ง หรือว่าอีกคำที่เราเองเราพอจะคุ้นๆกันอยู่บ้าง ถ้าคำจีนเนี่ยแต้จิ๋วเราจะบอก แชร์เล้งแปะโฮ่ เคยได้ยินไหมเอ่ยถ้าหากแปลเป็นไทยคือแชร์เล้งนี่แปลว่ามังกรเขียว แปะโฮ่แปลว่าเสือขาวเขาบอกฮวงจุ้ยไหนเป็นมังกรเขียวเสือขาวแล้วก็โอ้โหฮวงจุ้ยดีมากเลย คือด้านหลังมังกรเขียวคือภูเขาเป็นทิวเขาเทือกเขาสีเขียวเนี่ยเขาเปรียบเป็นมังกรเขียว แปะโฮ่เสือขาวคือธารน้ำ ว่าที่ไหนนะ บ้านไหนเนี่ยหลังพิงภูเขาด้านหน้านี่มีธารน้ำและมีสระน้ำอยู่เนี่ยเขาบอกโอ้โหทำเลอย่างนี้เนี่ยดีสุดๆเลย เพราะว่าการที่พิงภูเขาเป็นไงเอ่ยความรู้สึกมั่นคงไหม มองไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหหลังพิงภูเขาเลยเป็นไงอะไรจะมาเขย่าเนี่ยไม่โยกไม่คลอนเลยเพราะมีภูเขาเป็น background ให้พิง ส่วนด้านหน้าธารน้ำเนี่ยจริงๆมันก็คือมันชุ่มชื่นเย็นสบายสบายใจนี่ใช่ไหมมีน้ำไหลบ้างแล้วมีน้ำใสๆให้ดูมันก็สบายอกสบายใจ แต่ในทางฮวงจุ้ยเขาบอกว่า น้ำเนี่ยเป็นที่มาแห่งโภคทรัพย์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามังกรเขียวเสือขาวแล้วก็มีทั้งโภคทรัพย์ไหลมาเทมาด้วยขณะเดียวกันก็เกิดความมั่นคงด้วยเนี่ยเขาถือเป็นทำเลชั้นหนึ่งเลย ขนาดว่าจะไปสร้างฮวงซุยนะจ๊ะ <laughs> ให้กับปู่ย่าตายายสร้างสุสานแล้วก็ที่ไหนทำเลมังกรเขียวเสือขาวแล้วก็ถือว่าทำเลชั้นหนึ่ง ราคาแพงทีเดียวแหละก็มันก็มาจากเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอย่างนี้นี่เอง ก็ถ้าเราไปสังเกตสิสินแสนักจัดฮวงจุ้ยนะเวลาเขาจัดอะไรปั๊บเนี่ยอย่าไปดูเฉพาะตัวอาคารใหญ่ๆนะ ดูย่อยไปภายในด้วยเนี่ยจะเน้นความประสานกลมกลืน ดูแล้วทุกอย่างมันจะพอดีพอเหมาะพอเจาะประสานกลมกลืนกันเนี่ย พอเราเข้าใจอย่างนี้เราจะพบว่าฮวงจุ้ยไม่เฉพาะการสร้างอาคารหรือดูทำเลในแง่เชียร์ภูมิที่ทางเท่านั้น แต่อาคารที่สร้างแล้วจะจัดยังไงเนี่ย การตกแต่งภายในก็ใช่ นี่ก็เป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่ง ให้ประสานกลมกลืน ดูแล้วสบายใจอยู่แล้วสบายใจรู้สึกอะไรมันพอเหมาะพอเจาะ จะมี งาช้างคู่ขึ้นมาปั๊บโค้งจดกันพอดีกับสิ่งตกแต่งอย่างอื่นเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นในอาคารนะม่านเมินทุกอย่าง มันกลมกลืนและพอเหมาะพอเจาะเข้าไปถึงปั๊บรู้สึกว่าสบายใจมันส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกเนี่ย มัณฑนศิลป์ที่เก่งๆเขาจัด ตกแต่งภายในตกแต่งเสร็จแล้วรู้สึกโทนสี การวางเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นเก้าอี้โซฟาโต๊ะตู้ทุกอย่างมันลงตัวพอเหมาะพอเจาะพอลงตัวเราไปอยู่สบายใจไหมก็รู้สึกสบายใจ มันเป็นศาสตร์ที่อธิบายได้ ไม่ใช่ศาสตร์ลี้ลับลึกลับอะไรเนี่ยเป็นเรื่องอารมณ์และความรู้สึก เจอนักจัดสวนจัดเก่งๆไหมเอ่ยที่ไม่เห็นกว้างเลยนะบางทีไม่กี่ตารางวาแต่โอ้แต่งสวนซะดูแล้ว ดูดี บ้านก็ที่มีนิดเดียวอะแต่มีต้นไม้ขึ้นตรงมุมนั้นมุมนี้บ้างทำให้คนอยู่แล้วสบายใจขึ้น นี่ก็คือการจัดฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งเหมือนกันเนี่ยที่เป็นอย่างนี้ ถ้าดูให้ละเอียดต่อไปนะเราจะพบว่าถ้าอย่างนี้นี่ฮวงจุ้ยไม่ใช่เพราะเกี่ยวเรื่องอาคารหรือการตกแต่งทั้งภายในตกแต่งสวนเท่านั้น แม้แต่ตัวของเราแต่ละคนเนี่ยก็เป็นฮวงจุ้ยตัวเองนะ ใส่เสื้อผ้ายังไงดูแล้วสบายใจหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เราเห็นวัยรุ่นบางทีแต่งตัวเราดูก็ดูงงๆใช่ไหมเอ๊ะทำไมกางเกงมันใหม่ๆก็บอกมันไม่เดิน ยีนใหม่ๆเนี่ยไม่ฮิตต้อง ไปฟอกขาว ถ้าสมัยก่อนไม่มียีนฟอกขาวนะทำไงรู้ไหมสมัยอาตมาเรียนอยู่มัธยมนะเพื่อนเนี่ยซื้อกางเกงยีนใหม่ๆมาสีน้ำเงินนะ นั่งเนี่ยเอาแปรงปกติก็ไม่ได้ขยันเท่าไหร่นะแต่โอ้โหอยากจะให้เดินเนี่ยเขาว่างั้นอุตส่าห์เอาผงซักฟอกเอาไฮตัวมาแล้วขัดแล้วขัดอีกแปรงขัดแล้วขัดอีกจะให้สีมันซีดเขาบอกดูแล้วมันเดินดีเขาว่างั้นอยู่นะ หรือบางทีต้องหาทางอะไรมาหยดๆมากัดๆให้มันเป็นรูขาดๆเนี่ยเขาบอกกางเกงถ้ามันไม่ขาดแล้วมันไม่เดินเนี่ยมันต้องเป็นรูๆหน่อยรู้สึกว่ามันฮิตดีเขาว่างั้นนะ <laughs> อย่างนี้นี่มันออกนอกทางกลายเป็นว่าจะทำยังไงให้ดูมันประหลาดๆเนี่ยเดินไปบนถนนแล้วคนเขาเหลียวมองรู้สึกว่าต้องการเป็นจุด สนใจ แล้วแข่งกันที่ว่าใครแปลกกว่ากันเดินไปแล้วคนรู้สึกเป็นตัวประหลาดหลุดไปจากที่ไหนเนี่ยรู้สึกอย่างนั้นมันเดินอย่างนี้ก็ไม่ถูกหลักฮวงจุ้ย จะถูกหลักฮวงจุ้ยเนี่ยมันต้อง แต่งแล้วดูดี สบายใจ เห็นแล้วรู้สึกว่าพอเหมาะพอเจาะทั้งเสื้อทั้งกางเกงเข็มขัดเนคไทไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์เนมนะธรรมดาธรรมดานี่แหละตั้งแต่ผมเผ้าหน้าตา เล็บมือเล็บเท้าทุกอย่าง พอดูปั๊บรู้สึกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย สุภาพสงบดูแล้วสบายใจดูแล้วน่าเชื่อถือเนี่ยนี่คือการแต่งตัวที่ถูกหลักฮวงจุ้ย เน้นฮวงจุ้ยใช้ได้ตั้งแต่ตัวของเราภายในขึ้นมาเลยนะขยายไปถึงทุกอย่างรอบๆตัวเราเนี่ย ในด้านของ emotional อารมณ์ความรู้สึกก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ในอีกด้านหนึ่งคือด้านกายภาพหรือว่า physical เนี่ย อันนี้ก็มีผล อย่างเช่น ทิศทางลมเป็นยังไง ทิศทางแดดเป็นยังไง เราสังเกตดีๆนะอย่างสมมติว่าปลูกบ้านเนี่ย ถ้าหากว่ามีระเบียงหน่อย ถ้าระเบียงหันหน้าไปทางทิศใต้นะ ในประเทศไทยต้องบอกว่าไม่ค่อย ถามว่าเพราะอะไรเอ่ย ตอบว่าเพราะประเทศไทยอยู่ทางซีกโลกด้านเหนือ ดังนั้นแดดเนี่ย มันไม่ใช่วิ่งพระอาทิตย์ไม่ใช่วิ่งตะวันออกตะวันตกอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันจะเฉียงเฉียงเราไปสังเกตดูเถอะจะเฉียงค่อนไปทางด้าน ทิศใต้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราปลูกบ้านนะแล้วหันหน้าไปทางทิศใต้เนี่ย ปรากฏว่าแดดนี่มันจะ แยงเข้ามาทางระเบียงบ้านตลอดทั้งเช้าทั้งบ่ายระเบียงบ้านเราเจอแต่แดดอะนั่งเล่นแทบไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดหันหน้า ของระเบียงบ้านเนี่ยไปทางด้านทิศเหนือแทนเป็นไงเอ่ย แดดมันส่องมาทางทิศใต้ดิใช่ไหมเยื้องๆทางทิศใต้ตัวอาคารบ้านเรือนเรานี่แหละจะช่วยให้ร่มเงาไปด้วยผลคือระเบียงบ้านเราเนี่ยเย็นทั้งเช้าเย็นทั้งช่วงเย็น นั่งเล่นสบายใจทั้งวันเนี่ยเป็นต้น งั้นจะปลูกอาคารบ้านเรือนยังไงต้องให้ความสำคัญกับทิศทางของแดด แล้วก็ทิศทางของลมด้วย เช่นว่าเรารู้นี่เมืองไทยเราเองนะเป็นเมืองร้อนใช่ไหม ลมจะมาจากช่วงหน้าร้อนหน้าฝนจะมาจากทิศตะวัน ตกเฉียงใต้ใช่ไหมเอ่ยจากแถบมหาสมุทรอินเดียเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าลมมาทิศนี้นะหน้าตึงหน้าต่างทิศทางรับลมเนี่ยก็ต้อง ให้รับลมทิศนี้ให้ดีลมพัดมาถึงปั๊บสามารถเอาลมเข้าบ้านได้อย่างสบาย ไม่ใช่ว่ารู้ว่าลมมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วไปสร้างห้องส้วมตรงนั้นพอดีเป็นไงเอ่ย จะได้เหม็นทั่วถึงทั้งบ้านเนี่ยอย่างนี้ก็แย่ไงนะผิดหลักฮวงจุ้ยเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องสังเกตให้ดีว่าตรงไหนทางลมเข้าเราหน้าต่างมาไว้ตรงนั้นตรงไหนเป็นจุดอับลมอยู่แล้วเนี่ยเราก็เอาห้องส้วมอยู่ตรงนั้นแต่ว่าลมผ่านมาที่อื่นแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าห้องส้วมแล้วก็ไม่ให้ห้องส้วมอับชื้นแต่ไม่ใช่เอาห้องส้วมมาอยู่เหนือลมไม่ใช่ต้องดูทิศทางลมนี้ให้ดี ส่วนพอหน้าหนาวเนี่ยลมมาจากแถวไซบีเรียละคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีปัญหาเพราะหน้าหนาวเราไม่ได้ต้องการลมมากงั้นเราก็สังเกตสิ่งเหล่านี้ให้ดีแล้วก็ให้การระบายอากาศดี อย่าให้หน้าต่างเนี่ยน้อยเกินไปให้รู้สึกลมโฟลว์คนอยู่ข้างในแล้วไม่อึดอัดเพราะมีอากาศพอเพียงในการหายใจ อย่างนี้เป็นต้นปลูกต้นไม้จะปลูกทิศไหนตรงไหนมุมไหนที่พอดีเนี่ยนี่คือเรื่องของฮวงจุ้ยโดยอิงหลักกายภาพ หลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ถ้าเราเป็นคนช่างสังเกตเราก็จะเป็นนักจัดฮวงจุ้ยได้คนหนึ่งเหมือนกัน มันมาจากพื้นฐานการเป็นอยู่ที่สุขสบายทั้งกายภาพและอารมณ์ความรู้สึก นี่คือพื้นฐานของฮวงจุ้ยจากมุมมองทางด้านพุทธศาสตร์นะคือเรื่องของเหตุและก็ผล ไม่ใช่เรื่องของศาสตร์ลี้ลับอะไรต่างๆมากมาย คราวนี้ ถ้าถามว่าแล้วฮวงจุ้ยในเชิงพุทธศาสตร์ต้องมีอะไรอีกบ้าง ก็ขอย้ำอีกครั้งว่า ให้มองตั้งแต่จุลภาคถึงมหาภาคคือเริ่มจากตัวของเราก่อน และตัวของเราเองเนี่ยที่อยู่ภายในตัวของเราก็คือใจนะ ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดของใจเราเองตรงไหนเอ่ย ตอบว่าศูนย์กลางกายฐานที่7เนี่ยคือจุดที่เป็นชัยภูมิในฮวงจุ้ยที่สุดของใจเลยเอาใจมาอยู่ศูนย์กลางกายฐานที่7เมื่อไหร่ปั๊บทุกอย่างจะดีไปหมดเลย ตรงนี้คงไม่ขยายความมาก ถัดมาคือว่าตัวของเรานะ ให้เริ่มดูความสะอาดสะอ้าน ทุกอย่างให้พอดิบพอดีพอเหมาะพอเจาะถูกกาลเทศะการแต่งเนื้อแต่งตัวกิริยามารยาทตัวเราเองเนี่ยดูให้พอดีผมเผ้าหน้าตาทุกอย่างเนี่ย ดูเน้นที่ความสะอาด ถูกต้องตามกาลเทศะตามมารยาทสังคมเป็นหลัก ขยายตัวเราออกมาก็คือห้องที่เราอยู่ ฮวงจุ้ยอย่าไปมองแต่ใหญ่ๆอย่างเดียวอาคารบ้านเรือนอย่างเดียวโต๊ะทำงานของเราเนี่ยจัดฮวงจุ้ยหรือยัง ให้ โต๊ะเราก็สะอาดสะอ้านข้าวของเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่งแล้วสบายใจ ถ้าเกิดบนโต๊ะเนี่ย เรากองเอกสารไปเยอะบางทีอาตมาเองมีประสบการณ์เองนะ ว่าบางครั้งทำงานมาเยอะๆเอกสารกองไว้มากๆเนี่ยนั่งลงยังไม่ทันทำงานรู้สึกว่าหนักใจก่อนละ เห็นไปเดี๋ยวโอ้เรื่องนี้ก็ยังไม่เสร็จเรื่องนี้ก็ยังไม่เสร็จเยอะไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดเราเคลียร์ให้มันเรียบร้อยนั่งแล้วสบายใจเนี่ยถึงคราวมีอะไรมาปุ๊บเราก็ทำไล่ไปทีละอย่างเนี่ยนี่ฮวงจุ้ยบนโต๊ะก็ส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราได้ หรือว่าในตู้เก็บของของเราเองเนี่ย ไม่ใช่ว่าพอเปิดปั๊บเนี่ยของทะลักพลูลงมาเลยนะอย่างนี้ผิดหลักฮวงจุ้ยเหมือนกันต้องจัดข้าวของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดูแล้ว คุณยายท่านบอกเนี่ย หยิบก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตา ต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ย พาสบายใจไปด้วย ถ้าเป็นระเบียบเรียบร้อยนะตู้เสื้อผ้าเรียงให้เป็นระเบียบนะแล้วก็เสื้อผ้าตรงไหนจะแขวนตรงไหนจะพับจะแรงต่างกันนาจัดเป็นมุมให้ดีตรงนี้ชั้นนอกนี่ชั้นในนี่แรงต่างกันนาเนี่ยนี่ก็เป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่ง ทุกอย่างให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ให้เป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึงคือว่า <coughs> ถ้าเป็นบ้านของเรานะ ขอให้มี ห้องพระด้วย ถ้าหากที่บอกมันเล็กอ่ะไม่สามารถกันห้องพระได้อย่างน้อยก็มีหิ้งพระนี่เล็กๆที่นิดเดียวเราหามุมที่เหมาะสมวางได้ แล้วก็ ทุกคืนก็ตั้งใจสวดมนต์และนั่งสมาธิทุกๆวัน อย่างนี้แล้วก็ถือว่าถูกหลักฮวงจุ้ยที่สุดเลยอยู่แล้วมีสิริมงคลมีแต่ความสบายอกสบายใจมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เจริญพร